โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ หลุดครับพี่น้องนี่ เบิ่งคันเบ็ดแต่ละโกง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พามายามเบ็ด เหยื่อเขียดข้างทางรถไฟครับใส่ไป10หลังหมู่บ้าน ฝนตกลิ้นแซ่ๆเยอะพี่น้องนี่ นี่ครับฝนตกลิ้นอยู่ครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นครับ หลังแรกบ่มีหยังครับพี่น้องเขียดตาย เขียดตายครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง หลังสองก็เขียดตาย บ่มีหยังตีเลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้องโดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว โอ้โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โดนแล้วครับ เออ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแต้มแรกครับเหยื่อเขียด มันหมานครับมันหมาน มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สวยเลยครับใส่สวยๆเลยเหยื่อเขียดครับพี่น้อง นี่ครับ โดนเข้าไปแล้ว นี่ครับ มันหมานครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ มีเงียบครับพี่น้อง เก็บกันครับ ฝนตกลิ้นเด้อพี่น้อง โอ้น้ำลงพี่น้องเอ้ย เขียดหอยอยู่ฟ้าพุ่นครับ พูดเขียดหอยอยู่ฟ้าพุ่นน้ำลงครับ น้ำลงไว้พี่น้องพุ่นเขียดหอยอยู่ฟ้าพุ่น โอ้เสียดายครับว่ะ เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง เสียดายน้ำลงไว้พุ่น เบิ่งติล่ะพุ่น เขียดหอยอยู่โคกพุ่น เก็บเบ็ดครับ เบ็ดเหลืออีกหลังหนึง พี่น้องครับเบิ่งเบ็ดครับ โอ้ยคือโกงแบบนี้น้อเนาะ อีหยังน้อเนาะคือโกงแบบนี้ โอ้เด้อพี่น้องนี่เด้อ อันตรายครับ อีหยังคือเป็นแบบนี้ โอ้ยบ่ติดครับ พี่น้องเอ้ยหลุดครับพี่น้องนี่ เบิ่งคันเบ็ดแต่ละโกง โอ้พี่น้องเอ้ยเสียดายครับ คนเอาบ่จังหวะ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปร่วมยอดกันครับโอ้เสียดาย เสียดายแห้งครับ นี่ครับรวมยอดเสานี่ ขั้นหนึ่งกับบ่คนเอากับรุดครับพี่น้องขั้นสุดท้ายครับ ผมว่าคนเอาครับ นี่ครับ คอตัวหนึ่งครับพี่น้องมันหมานอยู่ครับ โอเคครับฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในให้เก่าครับพี่น้องอีสานนะครับ คลิปหน้า สิไปลงเบ็ดใส่เดี๋ยวคอยติดตามกันเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ